ก็ขอกราบสวัสดีนะน้าตกปลาทุกท่านนะฮะ เจอเจอผมอีกคลิปหนึ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กันแล้วกันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตัวนี้หลายๆคนก็อาจจะเคยเจอนะฮะ เรื่องการปรับหน่วงนะฮะ ซึ่งตัวพวกนี้จะมีปัญหาค่อนข้างหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากนะฮะ ผมก็ไม่ได้ว่าการันตีค่ายไหนไม่ดีหรือไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบว่า ทำช่วยนะฮะ ในลักษณะที่ว่าแบบว่าให้มันหนืดมันหน่วงดีกว่านี้ คือถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีตัว ตัวล็อกล็อกแก๊กเนี่ยมันจะดังแก๊ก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 อะไรประมาณนี้ฮะ ก็คือพวกนี้ครับหลักๆเลยครับโอลิงมันจะเล็กกว่าตัวตัวฝานะฮะ ก็จะมีวิธีการแก้นะฮะ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันนะฮะ ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ ก็คิดว่ามันน่าจะใช่นะฮะ ลำดับแรกนะฮะให้ทำการถอดกิฟนะฮะที่ว่าอยู่ ใต้ฝานะฮะเห็นไหมฮะ เขาก็จะมีสลัก ใช้กิฟนะฮะใช้ปลายมีดนะฮะแต่ระวังหักนะครับเพราะว่าเขาเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวกิฟกิฟล็อกตัวตัวหน่วงนะฮะ นี่ผมก็มาแบ่งปันความรู้นะผมก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรนะฮะ ก็คือชอบเกี่ยวพวกงาน ดี ไอ วาย พวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ ขั้นตอนนี้ตอนถอดก็ระวังนิดนึงนะฮะเพราะไอ้ตัวล็อกเนี่ยเขาเป็นพลาสติกนะฮะ ก็ค่อยๆทำครับค่อยๆเงี้ยเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ทำขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นนิดนึงนะฮะเขาเป็นพลาสติกนี่ฮะ ตัวล็อกนะฮะตัวล็อกตัวหน่วงตัวฝามัน ก็ทำการเปิดฝาออกมานะฮะ อ่าตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะฮะก็คือหลักการของมันง่ายๆนะฮะด้านในเขาก็จะมีโอเล้งอยู่ หนึ่งลูกนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าเราก็ทำการถอดโอเล้งนะฮะ ก็คือง่ายๆครับโอเล้งเนี่ยมันแบบจะเสมอกับขอบบ่ามากเลยฮะ คือง่ายๆใครหาโอเล้งได้นะฮะแต่พอดีผมไม่ได้หา หาโอเล้งมาเปลี่ยนนะครับก็คือให้มันหนามันอ้วนกว่าเดิมนะให้มันล้นออกมานิดนึงก็ได้ครับ เพื่อเวลาเราตอนปรับหน่วงเนี่ยฮะ มันก็จะพอดีฟิตกับฝานะฮะคือมันก็จะไม่หลวมไม่คอนง่ายนะฮะ นึกภาพออกไหมฮะ อ่าใครมีโอลิงก็คือเปลี่ยนโอลิงให้ให้ให้อ้วนกว่านี้นิดนึงนะฮะนี่ผมก็คือจะทำการเอาโอลิงออกนะฮะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนโอลิงนะฮะ ผมก็จะใช้สาย พี อี แทนนะ <coughs> แต่โอลิงลูกเดิมเราก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะก็คือยังใช้งานอยู่ ใช้งานอยู่อย่างอย่างเก่านะฮะ ครับโอลิงของมันนะฮะใช้เข็มนะฮะค่อยๆแทงแล้วก็ล้างล้างออกมานะฮะ นี่ครับโอลิงลูกเก่า แต่ลูกนี้เรายังเก็บไว้ใช้อยู่นะฮะ ก็คือหลักการง่ายๆฮะผมก็คือจะพันสาย พี อี เข้าไปนะฮะ ในร่องในบ่านี้นะฮะ นึกภาพออกไหมฮะเพื่อเราขยายไอโอลิงนะฮะ ให้มันให้มันใหญ่นะฮะ ก็เป็นเงื่อนอะไรก็ได้นะฮะผูกทั่วไปได้หมดนะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ ผูกผิดร่องนะฮะ ลืมนะครับร่องบนนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะฮะใครส่วนใครที่ว่าหาโอลิงได้นะฮะก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะฮะ นำผูกใหม่นะฮะ หลักการของผมก็จะประมาณว่า ผูกสาย พี อี เข้าไปนะฮะเป็นเงื่อนตายเงื่อนอะไรก็ได้หมดนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นผูกเงื่อนก็ได้นะฮะเอาเอาแบบง่ายๆดีกว่า ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะทำการ ผูกเงื่อนไปหนึ่งรอบก่อนก็ได้นะฮะ ครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ให้เราทำการนะครับนำสาย พี นะฮะ วงวนรอบไปนะฮะสักประมาณรอบสองรอบก็ได้นะฮะ เพื่อให้โอลิงนะครับมันดัน ดันตัวโอลิงออกมาเพื่อให้มันแบบขยายใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สักรอบสองสองสองสามรอบอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ทำการตัดสายนะฮะ สาย พี จะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการใส่โอลิงเข้าไปนะ เดี๋ยวส่วนเรื่องปลายสายเราค่อยตัดเอาทีหลังนะ เราเก็บสายนิดนึงนะฮะประมาณนี้ จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม สังเกตง่ายๆนะฮะตอนนี้โอลิงมันก็จะขยายขยายวงขึ้นมานะฮะ ผิดจากเดิมนะครับเดิมทีก็คือว่ามันจะลงอยู่ด้านล่างนะฮะแต่ตอนนี้เรานำสาย พี อี พันรอบล่างก็คือเป็นเป็นฐานให้มันนะฮะ เพื่อทำการขยายโอลิงขึ้นมานะให้มันปูดปูดขึ้นมานิดนึงนะ ก็ไม่ต้องถึงกับเยอะมากนะฮะหรือใครสะดวกไปหาโอลิงเบอร์ที่ว่าแบบใหญ่กว่านี้นิดนึงก็คือให้มันอ้วนให้มันอ้วนกว่านี้นิดนึงนะฮะ หรือไม่ใครแบบหาโอลิงไม่ได้ก็ใช้อย่างผมนี่นะฮะก็คือจะเป็น พี อี นะฮะสาย พี อี ทั่วไป ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะหนาปูดขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดสายนะฮะตัดสาย พี อี ที่เรา ทำทีแรกนะฮะ ส่วนสายนี้ก็แล้วแต่ครับตัดให้มันเหลือสั้นๆนะฮะเพื่อเก็บงานให้มันเรียบร้อยมันสวยนะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะเห็นไหมฮะ อ่าเสร็จจากนั้นนะครับเราก็นำฝากบนะฮะลองลองเทียบดูก่อนนะฮะว่ามันปิดฝาลงหรือเปล่าอ่าจะประมาณนี้ ของผมก็คือตอนนี้มันปิดฝาไม่ลงนะฮะ ก็จะทำการแก้ไขนิดนึงนะครับ อ่านี่ก็ทำไปพร้อมๆกันได้นะฮะ แต่คนเรามันก็ไม่มีอะไรแบบว่าได้มาก่อนนะแบบทีเดียวเป๊ะเลยอย่างเงี้ยฮะ เรียนรู้กันไปอันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะเป็นคลิปแรกด้วยฮะ ก็นำออกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับรอบสองรอบอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้สาย พี อี อ่ะมันรองค่อนข้างหนาอยู่นะฮะโอลิงเข้าไปมันก็ติด นี่ผมก็ทำการถอดสายออกมานิดนึงนะฮะนำโอลิงเข้าไปต่อเหมือนเดิมนะฮะใส่เหมือนเดิม วิธีการนี้ก็จะไม่ค่อยยุ่งยุ่งยากนะฮะ หรือไม่ใครมีโอลิงที่หนากว่านี้หรือว่าหาได้ครับก็ลองดูนะฮะ ทำการรีดโอลิงเข้าไปนิดนึงนะฮะ จะประมาณนี้นะฮะ สายส่วนสายที่มันเกินเราก็ตัดทิ้งไปนะฮะ จะประมาณนี้นะฮะลองนำฝาปิดดูนะฮะถ้าปิดลงเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ยังปิดปิดไม่ลงนะฮะ ก็อาจจะประมาณรอบเดียวได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปนะฮะ นำเข็มนะครับนำการแทงออกมานะฮะเหมือนเดิม อย่างผมก็จะดึงสายออกมาประมาณนี้เลย ถอดได้ถอดง่ายๆฮะ จริงๆสักประมาณรอบหนึ่งก็ได้นะฮะก็ลองดูนะก็ค่อยใส่ดูนะฮะว่าถ้ามันล้นมันหนาเกินแล้วก็นำสาย พี อี ออกมาตัดอีกนิดนึงฮะ จริงๆผมว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่รอบเดียวนะฮะ สาย พี อี ที่เราทำการลอง ลองใต้โอลิงไปนะฮะ จะประมาณนี้นะฮะ ก็ทำการปิดฝานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือยังนะฮะ ก็ถือว่าก็ยังแน่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับก็ผมก็อาจจะรอบเดียวนะฮะก็คือไม่ต้องผูกปมไม่ต้องผูกอะไรเลยนะฮะ ใส่ไปรอบเดียวนะฮะ ให้มันตบแค่รอบเดียวพอนะฮะอันนี้ฮะ ทำการใส่โอลิงนะฮะ นี่ส่วนสาย พี อี ผมก็แค่รอบเดียวนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ผมคิดว่าเนี่ยกำลังดีนะฮะผมวนไปสองรอบสามรอบก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ตัดสายนะจะประมาณนี้นะครับประมาณรอบเดียวนะฮะก็ทำการตัดสายนะครับ เท่าที่ว่าลองลองมานะก็ประมาณรอบเดียวนะฮะสายสาย พี รอบเดียวนะฮะ จะออกมาประมาณนี้นะฮะ คือตัวโอลิงมันก็จะยื่นออกมานิดหนึ่งนะไม่ถึงกับเยอะมากนะฮะเพราะตอนที่เราพันไปสองรอบสามรอบเนี้ยมันโอลิงจะค่อนข้างแบบบวมขึ้นมาเยอะนะฮะ ก็ทำการใช้สาย พี อี นะฮะวนไปรอบเดียวนะฮะ หลังจากนั้นเราทำการปิดฝานะฮะลองลองดูก่อนนะฮะ ว่ามันสามารถปิดฝาลงได้อันนี้ก็คือลงได้นะฮะ ก็อยู่ประมาณรอบเดียวนะฮะ ก็ลองลองปรับหน่วงเล่นดูนะฮะ คือเห็นไหมฮะจะค่อนข้างแน่นมากเลยนะฮะ แต่ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะฮะ คือเดิมทีอะแบบอันเก่าเนี่ยคือถ้าเราปรับหน่วงนะฮะลองปรับปรับไปดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองปรับปรับนะฮะปรับให้มันหน่วงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือจะหน่วงช้านะฮะ ปรับเข้ามานิดนึงฮะหนืดเลยอันนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองปรับ เลื่อนๆเลยนะฮะ นี่คือเลื่อนๆเลื่อนๆก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ นี่คือหน่วงนะ ก็ฝาจะค่อนข้างแบบดีเลยฮะดีดีจากเดิมเยอะเลยนะฮะเพราะเดิมทีคือฝามันจะค่อนข้างหลวมมากนะครับ ตอนนี้จะแน่นเลยนะ ก็คือสามารถมือหมุนได้อะไรได้นะฮะนะฮะ แต่ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะเดิมทีแบบว่านิ้วโดนนิดๆหน่อยๆฮะมันก็คือจะเคลื่อนฮะตัวปรับหน่วง บางทีมันก็น่าเบื่อน่าโมโหนะคือตีทีหนึ่งก็ต้องมานั่งปรับหน่วงทีนะฮะ แต่อันนี้ก็คือช่วยได้เยอะเลยครับ ก็คือตามนี้นะครับใช้สาย พี วนรอบเดียวแค่นั้นเองนะ รอบเดียวเราก็บีบบีบโอลิงเข้าไปนะฮะ เพื่อให้มันเสมอกับตัวขอบเพื่อให้โอลิงเนี่ยมันแบบมันบวมขึ้นมานิดเดียวนะฮะทำการดันกับฝาแค่นั้นเองนะ มันก็จะค่อนข้างแน่นนะฮะอย่างเงี้ย อ่าลองลองทำตามดูนะครับ และส่วนถ้ามีทิปหรือว่ามีอะไรดีๆงั้นผมก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไปอยู่นะฮะลองเข้าไปดูครับ จะมีของ Poseidon นะฮะก็คือ เขาเรียกว่าตัว ตัวปรับไอ้ตัวนี้ฮะเขาเรียกอะไรนะ preset preset brake นะฮะตัวนี้ผมก็คือทำไปแล้วนะฮะ รอก Poseidon ผม อธิบายไปอยู่สามอย่างนะฮะก็คือมี preset brake ปรับตัวนี้ให้มันแบบหนึบทำคล้ายๆอย่างไอ้ตัวนี้นะฮะไอ้ตัวปรับหน่วงนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนะฮะ แต่ค่อนข้างแน่นเลยนะ ไม่งั้นเราตีทีหนึ่งเราก็ต้องมานั่งปรับทีมันก็น่าเบื่อนะฮะนะฮะ ลองหน่วงดูนะฮะ อันนี้แน่นแล้วหน่วง ไงก็ระวังตัวนี้นิดนึงนะฮะ ตัวกิฟล็อกนะฮะเขาเป็นพลาสติกนะฮะตอนใส่ก็ระวังนิดนึงฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักได้นะฮะ โอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรผมก็เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะ ก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย